สวัสดีครับ สวัสดี ยามเย็นนะครับ ก็หลังจากไลฟ์สดมานะครับ เราก็ ขนหญ้าขนสับปะรดกับอ้อยนะครับ ที่มี FC จาก ไอ้น้องพูนทรัพย์นะครับ ก็มอบให้น้องเสาห้ากับน้องปุ้มปุ้ยนะครับ แต่พอดีน้องเสาห้าก็ไอ้ควาญอุ้ยนะครับ ก็เลี้ยงสี่เชือกนะครับ ก็จะมีต้นสับปะรดนะครับ ผม เอามาให้น้องๆช้างกินนะครับ ยามเย็นนะครับ ก็ ภาระ <laughs> แต่คนก็ไม่เหมือนกันครับผมเพราะว่ามันดึกครับ ก็ จะมากับลูกนะครับ กับแฟนก็มาช่วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นน้องปุ้มปุ้ยนะครับ ผมก็จะมีอ้อยนะครับ เย็นนี้ครับผมก็ ทุกครั้งก็จะเป็นเวลานี้นะครับ ของ ควาญอุ้ยนะครับ เพราะว่าเรา ตัวคนเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นน้องพลอยนะครับ น้องพลอยขาโจ <laughs> น้องพลอยขาใหญ่ครับประจำไอ้บ้านศาลานะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นน้องน้ำโชค ขา เยอะ <laughs> ขาจุกนะครับ กินเยอะตัวนี้นะครับ ก็ วันนี้ควาญอุ้ยก็ไปตัดอ้อยมากลับมานะครับ ก็ มีการ คือว่าเราก็ลงอ้อยด้วยกันนะครับ ที่เรา มีรายชื่อที่ช้างตกงานนะครับ ดี FC ของ น้องพูนทรัพย์ เขามีคะแนนให้นะครับ ก็ ให้แต่ละควานนะครับ แต่ละเชือกก็ไปตัดอ้อยนะครับ ก็พอดีเราก็เหมารถไม่จ้างรถนะครับ6 ล้อ ไปตัดด้วยกันนะครับ เป็นกลุ่มของบ้านศาลานะครับ บางทีก็บางควานก็ไม่ได้ไปนะครับ ก็ อันนั้นผมก็ไม่รู้กับ สาเหตุของแต่ละควานนะครับ เพราะว่า วันนี้เราก็ไปใจ ไปรอที่เราไปตัดอ้อยนะครับตี 3ก็รอทาง อีกแบบเขาเรียกอีก ในกลุ่มเขานะครับ ของ ทางไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าผมก็ รอแต่ตี 3จนถึงตี 5 6 โมงนะครับ ก็ พอดีเราไปรถ6 ล้อนะครับ ก็จะมีไลฟ์สดของ ช่องพัน พังพูนทรัพย์นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า อากาศเริ่มร้อนนะครับ บางควานก็สู้ไม่ได้ครับนอนครับ เหมือนควานอุ้ยครับ วันนี้นอน <laughs> สู้ไม่ได้แดดร้อนครับผม ก็วันนี้ก็ หลังจากแบ่งกันนะครับ ก็ได้ เชือก เท่าๆกันนะครับ เราก็ แบ่งกันเท่าๆกัน แต่เราก็จะมี การน้ำใจนะครับ เป็นคะแนนให้ค่าไอเป็นน้ำมันรถของ ที่เราแบบ เป็นแบบเพื่อนๆกันครับเป็นแบบกลุ่มบ้านสลายเดียวกันนะครับกลุ่มของ ควานอุ้ยเดียวกันนะครับก็เราก็ช่วยกันออกนะครับก็เป็นคะแนนน้ำมัน ค่ากิน ก๋วยเตี๋ยวตอนเช้าค่าน้ำมันนะครับ ก็อากาศร้อนก็ จะมี บ้างนะครับเพราะว่าเราก็ แต่ละควานนะครับก็ไปก็จะอย่างเช่นควานอุ้ยก็ มีคะแนน2เชือกอย่างนี้ครับผมก็ไป คนเดียวอย่างนี้ครับผมเพราะว่า เราเลี้ยง4เชือกแต่เราก็ มีคะแนนใน2เชือกเราก็ดีครับผมก็ขอขอบคุณทาง FC ทางพังพูนทรัพย์นะครับก็ที่ให้คะแนนเป็นอ้อยนะครับก็อ้อยสวยอยู่ครับแต่พอดีเราก็ ไปนานก็จะมีการรอกันบ้างแบบ ผมก็ไม่รู้ว่าแบบไหนแบบไหนครับที่ว่า เป็นคะแนนให้แบบไหนครับก็พอดีเขา ได้มาในกลุ่มของบ้านสลานะครับเพราะว่าเฉพาะกลุ่มบ้านสลาก็ ทั้งหมด17เชือกไม่ไป2เชือก ไม่ไป2เชือกก็เป็น15เชือกนะครับ ก็เราก็มาแบ่งเท่าๆกันนะครับก็ กลุ่มที่เขามีรายชื่อนะครับก็ แบ่งให้เท่าๆกันก็จะมีคะแนนให้ เป็นค่ารถนะครับของ แต่ละเชือกที่ มีรายชื่อนะครับก็เราก็ขอขอบคุณนะครับก็ คลิปนี้อาจจะดึกบ้างนะครับก็ ธรรมดาครับเพราะว่า ควานแต่ละควานก็พละไม่เหมือนกัน บางคนก็ ควานเลี้ยงเชือกเดียว2เชือกอย่างนี้3เชือก4เชือก5เชือกอย่างนี้ครับก็แต่ละควานนะครับก็ ไม่เหมือนกันครับพละแต่ละคนก็ ไม่เท่ากัน <laughs> เพราะงั้นเพราะว่าผมก็พละผมก็จะมี3เชือก4เชือกนี่ครับผมก็มี3สาว 3สาวแก๊ง ฉายาว่าป่าลาบนะครับผม ไปตรงนั้นไปตรงไหนลาบตรงนั้นครับก็จะมี น้องสาว5ฉายา ไอ้หนุ่มหน้ามนครับผม ประจำบ้านสลาครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ชมคลิป แล้วก็ไลฟ์สด ตอนเย็นนะครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับก็ หวังว่าควานอุ้ยก็จะ เป็นสะพานต่อไปนะครับจะ บอก พี่ๆช้างน้องๆช้างเพื่อนๆนะครับในกลุ่มของบ้านสาราครับว่า จะไลฟ์สด เวลาไหนเวลาไหนครับผมก็จะถามทุกๆเชือกนะครับว่าเรา มาช่วยกันมารวมกันนะครับก็ไม่อยากจะ แบ่งพรรคแบ่งพวกอย่างงู้นอย่างนี้ครับเวลาไลฟ์ตอนไหนตอนไหนเราก็พูดบอก กันนะครับว่า แบบไหนยังไงเราก็ เป็นชาวช้างด้วยกัน เป็นควาญช้างด้วยกัน เราก็อยากจะรักกันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ในหมู่บ้านเรา ผมก็จะไปถามอีกหลายๆควาญนะครับ ว่าเขาจะพร้อมจะไลฟ์กับของช่องน้องเสาร์ 5ไหมครับ ผมก็อันนี้ก็ยังไม่รู้คำตอบ ก็จะมีบางควาญก็มาด้วยนะครับ พรุ่งนี้ครับ ก็อยากให้คุณแม่ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ก็ดูนะครับว่า แต่ละควาญช้างตกงานนะครับผม ความที่เรารักช้าง และเราก็อยากให้น้องช้างได้กินอิ่มได้อร่อยได้แบบ ก็เหมือนเขาเป็นสัตว์ใหญ่นะครับ เขากินเยอะ เราก็ต้องเข้าใจเขา อยากให้คุณแม่ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ได้ดูคลิปหรือว่าดูไลฟ์สด ช่วงเวลาไหนแล้วผมก็จะแจ้งบอกอีกครั้งนะครับ ก็เพราะว่าผมก็อยากจะถามไอ้ควาญช้างที่ตกงานในหมู่ ไอ้บ้านศาลานะครับ ทุกๆ เชือกนะครับ ก็อยากจะถามว่าบางควาญก็ไม่สะดวก ไม่แบบที่ว่าจะมาร่วมก็ อันนั้นก็อีกอย่างของเขานะครับ อีกอย่างของแต่ละควาญนะครับ ก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ภาระแต่ละคนก็เราก็เข้าใจเขานะครับ แต่ควาญอุ้ยก็จะพยายามให้ได้เยอะที่สุดครับผม ก็อยากให้เรามาอยู่ด้วยกัน แบบรักกันแบบเหมือนแบบครอบครัวเดียวกันครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ครับผม พอดีลูกร้องแล้วครับผม จะได้กลับไปกินข้าวนอนนะครับ อาบน้ำนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ อ๋อ ปุ้ย สวัสดีคุณแม่ FC นะครับ สวัสดีค่ะแล้ว ค่ะแล้วค่ะ หน่อยค่ะ เสียง ลูกเสียง เสียง ลูกเสียงหน่อยค่ะ เสียงดีๆ ค่ะลูก ปุ้ยจ๋า เสียง มาลูก เสียงก่อนแล้วลูก เสียงก่อนแล้ว ขอบคุณคุณแม่ FC หน่อยเร็ว เสียงก่อนเร็ว เสียงก่อน เสียง ปุ้ยจ๋า เสียง โชค น้องโชค สวัสดีครับ โชคจ๋า เสียงหน่อย เสียง โชคจ๋า เสียงหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะเร็ว ขอบคุณค่ะหน่อย เสียง ช้างหน่อย เสียง ดังๆ เสียง นี่ครับ เป็นน้องนำโชคนะครับ อันนี้ปุ้ย สวัสดี ขอบคุณจ้าเร็ว ปุ้ยเร็ว ขอบคุณจ้าเร็ว เสียงด้วย นี่ครับ น้องปุ้ยครับผม ขอบคุณนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ